ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบเช้า ของลูกแก้วผ่าปัง วันที่ หก พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูด เจ็ด กับ หก ฟัน เจ็ด จอ เจ็ดหก เจ็ดสอง หกสอง ชุด สาม ตัว สองเจ็ดหก แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด สี่ กับ หนึ่ง ฟัน สี่ เจาะ สี่หนึ่ง สี่สอง สองหนึ่ง ชุด สาม ตัว สองสี่หนึ่ง แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูด หนึ่ง กับ สี่ ฟัน หนึ่ง จ่อ หนึ่งสี่ หนึ่งสอง สองสี่ ชุด สาม ตัว สองหนึ่งสี่ แนวทางหุ้นไต้หวันวิ่งรูด แปด กับ หนึ่ง ฟัน แปด จอ แปดหนึ่ง แปดห้า ห้าหนึ่ง ชุด สาม ตัว ห้าแปดหนึ่ง ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว ผ่าปัง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ